ทุกคนจดเลขแล้ว
อ่ะเริ่มจากที่ไปที่มาก่อนว่าโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นยังไง
คือจริงๆกระแสที่แต่งหน้าให้กับย่านาคคือดีมากๆเลยครับแล้วก็ที่มาที่ไปก็คือว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งครับเป็นคุณหมอศัลยกรรมก็คือว่าไปบนบานศาลกล่าวที่ศาลย่านาคที่วัดมหาบุตรนะครับตรงพระโขนงเนี่ยแล้วเขาบนเช้าแล้วเขาก็ได้บ่ายเลยคราวนี้เนี่ยตอนที่ก่อนเขาบนนะครับเขาก็เลื่อนไถใน Facebook อะครับแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นน้องฉัตรแต่งหน้าเขาก็เลยบนย่านาคว่าถ้าเกิดเขาได้เขาจะเอาน้องฉัตรไปแต่งหน้าคราวนี้เนี่ยก็คือได้จริงๆอย่างที่เขาบอกว่าบนเช้าแล้วก็ได้บ่ายเขาก็เลยติดต่อเรามาประมาณเมื่อ6 เดือนที่แล้วครับว่าจะให้เราเนี่ยไปแต่งหน้าแม่นาคซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะได้ไปแต่งหน้าแม่นาคเราก็รู้สึกเกรงนิดนึงเพราะว่าจากที่เราเห็นเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นใครไปแต่งหน้าให้กับ แม่นาคเลยแล้วเราก็ดูรูปแล้วเราเอ๊ะเราจะแต่งยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งคุณหมอก็เลยไปติดต่อกับทางวัดซึ่งท่านรองเจ้าวาดก็อนุญาตเพราะว่าท่านเคยเห็นเราแต่งหน้าให้กับองค์พระแม่ธรณีที่วัดพุทธไทยสวรรค์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปถึงวันที่ไปถึงก็อุ้ยนี่พูดแล้วก็ขนลุกคือก่อนหน้าที่เราจะไปอะครับเราก็ดูรูปก่อนเนาะว่าเราจะแต่งหน้าแม่ยังไงอะไรเงี้ยครับพอไปถึงเนี่ยเราก็จะเห็นองค์แม่ที่แบบว่าแปะทองเต็มหน้าเลยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ทำการแบบว่าขัดทุกอย่างแล้วก็เริ่มจากการวาดคือต้องบอกก่อนว่ารูปปั้นแม่นาคอะครับเป็นรูปปั้นที่จากดินเจ็ดป่าช้าซึ่งพอยิ่งบอกว่าเป็นดินเจ็ดป่าช้าปุ๊บเราก็ยิ่งขนลุกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเราก็ทำการแต่งโดยการที่วัดเริ่มจากลูกตาก่อนเพราะว่าจากที่เราเห็นรูปปั้นก็จะ anatomy ก็ไม่ได้แบบว่า balance มากใช่ไหมครับเราก็วาดลูกตาวาดการแต่งหน้าก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นเลยครับใช่
จริงๆแต่งเป็น เทรนไหนครับหมายถึงว่าแบบไหน
จริงๆวันนั้นเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าไปถึงปุ๊บเราก็ทำการขอขมาครับก็คือเอาบายศรีไปขอขมาแล้วก็จุดธูปบอกท่านแล้ววันนั้นเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าตอนแต่งหน้าเนี่ยคือมันเป็น feeling ที่เหมือนมีคนจับมือเราแล้วเราก็แต่งไปตาม feeling อะครับคือมันไม่ได้รู้สึกเคร่งเครียดแต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้แม่ออกมาสวยที่สุดหลายๆคนก็บอกว่าแต่งออกมาก็เหมือนบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ดีใจที่ผลตอบรับอะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกคนก็ชมว่า ไม่เคยเห็นแม่ในลุคนี้แล้วได้เห็นหน้าแม่ในลุคนี้ก็ดีใจที่ทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงๆตอนขอเข้ามาเราได้แจ้งแม่ไปยังไงบ้าง
ก็บอกแม่ว่าวันนี้น้องฉัตรมาแต่งหน้าให้นะครับยังไงก็ถ้าแม่อยากได้ยังไงแม่ บอกน้องฉัตรนะเดี๋ยวน้องฉัตรจะทำให้เต็มสุดความสามารถเลยอะไรเงี้ยครับเราไปด้วยความเจตนาดีนะครับก็แจ้งเขาไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็เหมือนแต่งไปเราก็จะเห็นว่าจากดวงตาก็คือเขาเป็นรูปปั้นที่ฝังลูกแก้ว2ลูกไว้อะครับแล้วเราก็ดูก่อนว่าเราก็เริ่มวัดจากเขียนลูกตาดำให้สองข้างเท่ากันก่อนแล้วก็ถือกล้อง iPhone แล้วก็เขียนตาล่างอะไรเงี้ยครับคือเหมือนวาดโครงหน้าขึ้นมาใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยครับก็เริ่มจากการแต่งตาแล้วก็มาคิ้วแล้วก็มาทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่ขออนุญาตถามความยากของการแต่งหุ่นแม่นาคอะค่ะ
ใช่ จริงๆค่อนข้างยากนะครับนิดนึงตรงที่ว่าก่อนหน้านี้หุ่นปั้นของแม่นาคเนี่ยมีคนเอาทองไปแปะไว้จนมันหนามากแล้วและผิวหน้าครับมันก็จะมีความแบบความหนาของทองที่มันไปทับถมเราก็ทำการแบบว่าพยายามขัดผิวให้มันได้มากที่สุดแล้วก็ลงด้วยสีอะคริลิกอะครับป้ายทับพื้นไปก่อนแล้วก็ลงเครื่องสำอางฉัตรก็แต่งหน้านะครับก็เขียนตาทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็คนก็ถือว่าไปกราบไหว้กันแล้วก็หลังจากนั้นคือคนอาจจะรู้สึกว่าน้องฉัตรไปแต่งหน้าฟรีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคุณหมอเนี่ยว่าจ้างน้องฉัตรด้วยเงินจำนวน 80,000 บาทเนาะซึ่งน้องฉัตรก็รับเงิน 80,000 บาทนั้นแต่ว่าเงิน 80,000 นั้นน้องฉัตรถวายให้กับทางศาลย่านาคไว้ในการบำรุงแล้วก็ในการทำให้ศาลดูสวยก็คือถวายให้วัดไปหมดเลยครับไม่ได้รับเงินสักบาทใช่
จริงๆก่อนทำกับหลังทำเราได้สัมผัสอะไรไหมครับไอ้ก่อนทำเราได้สัมผัสอะไรแม่มาเข้าฝันไหมหรือว่ายังไงครับ
ก่อนทำเหรอคือเราจะเห็นรูปด้านหลังที่อยู่ด้านหลังของแม่นาคครับแล้วเราก็ดูรูปนั้นเหมือนแม่พยายามจะสื่อว่าแม่ชอบหน้าแบบนี้แล้วก็ด้านข้างๆจะมีรูปน้องใหม่ดาวิกาใส่ผ้าสบายแดงตอนที่เป็นแม่นาคอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแต่งแบบเป็นสบายแดงแล้วก็แต่งตาโตๆคือสิ่งที่เราคิดได้ตอนนั้นคือทำยังไงก็ได้ให้ดูตาแบบโตๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นตรงนั้นครับ
เรารู้สึกไงพอเราแต่งเสร็จบางคนก็ยังติดภาพจำแม่ภาพเดิมอยู่ตรงนี้เรายังไงบ้าง
จริงๆตอนแรกก็แอบเกรงกลัวนิดนึงเนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบเวอร์ชันเก่าดูขลัง
อ่า
แต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นยุค 2024 แล้วปีหน้าจะ 2025 แล้วช่วงปลายปีเราก็คิดว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องโอเคทำให้สวยงามไม่งั้นท่านคงไม่เรียกเรามาแต่งหน้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่พอแต่งออกมาแล้วเรตติ้งดีเราก็รู้สึกสบายใจแล้วเราก็รู้สึกใช้ inner ความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนถ้าผู้หญิงทุกคนนะครับก็คงอยากจะเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเจตนาของเราเป็นเจตนาที่ดีดังนั้นคอมเมนต์ทุกคนก็คอมเมนต์ในการชมอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จทุกวันนี้เดินไปวันก่อนไปร้านลาบไปซื้อของไปซื้อโตเกียวทุกคนก็จะพูดประเด็นเรื่องแบบแม่นาคเยอะมากใช่ครับ
จริงๆวินาทีแรกที่เห็นตอนแต่งเสร็จเลยตอนนั้นเราแบบยังไงบ้างคะ
ได้ดั่งใจหรือว่ามันแบบ
จริงๆเกินคาดครับเอาเป็นว่าเกินคาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะเห็นว่าเป็นดินเจ็ดป่าช้าปั้นแล้ว คือด้วยความ anatomy หน้าก็คืออาจจะไม่ได้ balance มากน้องฉัตรก็คิดว่าทำได้ ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วล่าสุดวันนี้เพิ่งเห็นเมื่อเช้าแม่จะเปลี่ยนวิกทุกวันเลย วันนี้แม่เป็นผมหน้าม้าทรงลิซ่าแล้ว ใช่ครับซึ่งเราก็พยายามอัปเดตหลังจากที่เราแต่งนะครับว่า มีบางวันติดกิ๊บสองข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้เป็นหน้าม้าแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับก็ดีที่ทุกคนรู้สึกว่า happy กับผลงานใหม่แล้วมันดีตรงที่ว่าหลังจากที่กระแสของการแต่งหน้าแม่นาคออกไปอะครับตอนนี้คือที่วัดคือคนมาแน่นมากแล้วคนก็มาขอพรมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเควัดมหาบุตรแล้วก็แม่นาคพระโขนงของเราก็คือกลับมาแบบ top form
อ่า
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเทียบเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะเราก็ต้องให้แม่นาคพระโขนงของเราเพราะว่าถือว่าเป็นในซูเปอร์สตาร์ระดับแบบในชั้นเทพจริงๆใช่ครับ
เราก็รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนเลือกเรา
คิดว่าเพราะว่ามันมีกระแสหนึ่งที่เขาทำคลิปวิดีโอนี้น้องฉัตรก็เพิ่งรู้เหมือนกันเขาก็จะบอกว่าหมอที่บนไว้ชื่อหมอชัชวาลส่วนลุงที่ดูที่ศาลแม่นาคชื่อลุงชัดส่วนน้องฉัตรไปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นชื่อที่ทุกคนแบบคล้องจองกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับใช
แล้วหลังจากนี้ยังมีคนติดต่อให้ไป
่ <laughs> คือจริงๆจะบอกทุกคนว่าน้องฉัตรไม่ได้รับแต่งหน้าเทพนะครับทุกคนน้องฉัตรยังรับแต่งหน้าลูกค้าแต่งหน้าคนปกติอยู่นะครับแต่ว่าหลังๆมา ก็ไม่รู้อะไรคือมีคนติดต่อไปแต่งหน้าเทพเยอะมากแล้วหลังๆคนจะบ่นว่าถ้าสำเร็จจะเอาน้องฉัตรไปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีแบบอยากให้ทุกคนถามน้องฉัตรก่อนนิดนึงเพราะว่าเราอะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำตัวนี้เป็นอาชีพดังนั้นเงินที่เราได้ค่าจ้างมาน้องฉัตรต้องบอกก่อนเลยว่าน้องฉัตรไม่ได้อยากได้เงินตรงนั้นเพราะเงินตรงนั้นที่เราได้มาเราก็อยากให้กับวัดหรืออยากให้กับสถานที่ที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วเราเลือกยังไงครับเวลาเขาจะติดต่อให้ไป
คือเราก็ต้องทำไหมอะเพราะว่าเขาบนแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติเขาไม่แก้บนตามที่เขาขอเราก็กลัวเดี๋ยวแบบ
มาตามเรา มาตามเรา
ไม่เราเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะเจออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเนี่ยเราไปทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับใช
อ๋อ อย่างไป่แม่นาคมาแล้วเราจับได้จับในไหได้กี่เลข
ได้3ตัวครับวันนั้นจับกัน3คนต้องบอกก่อน
อ่า
ได้เลข3ตัวน้อง
ก็คือหนึ่งท่านหนึ่งเลขหรือว่าไงคะ
หนึ่งท่านหนึ่งเลขคุณหมอได้เลข 7ส่วนน้องฉัตรได้เลข8 แล้วก็อีกท่านหนึ่งจับได้เลข1ใช่ครับ
น้องฉัตรได้เลขอะไรคะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็เรานะคะ โอเคไหม
ซึ่งหลังจากนี้ไปยังมีคนติดต่อให้แบบไปที่อื่นไหมหรือว่าพักก่อนหรือว่ายังไง
ตอนนี้ก็รับแต่งหน้า คนทั่วไปครับก็คือทำงานปกติเลยครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการ ขายเครื่องสำอาง
จริงๆพอแต่งหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้มันมีผลต่อเรายังไงบ้างทำให้เราปัง
มีคนเริ่มทักแล้วนะว่าเดี๋ยวน้องฉัตรจะต้องได้เจอแบบสิ่งดีๆแน่ๆเลยเพราะว่าไปแต่งหน้าให้กับแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยก็ขอหลายอย่างครับขอเรื่องความรัก
เขาเรื่อง
ขอเรื่องไพ่ขอเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าแม่หนูแบบอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งเอามาแบบตอนนี้กำลังทำตึก Academy โรงเรียนสอนแต่งหน้าอยู่ในน่าจะคาดว่าปลายปีหน้าน่าจะเสร็จครับใช่ถ้าเสร็จแล้วเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะน้องฉัตรค่ะขอ